เออก็คือเป็นลักษณะของการที่จะแบบต้องอ้อมเขาไปเพื่อที่จะไปเจอหาดทรายแก้วนี่นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางสองเลนแบบนี้ เขาให้วิ่งไม่เกิน 40 กิโลเมตร หรือ 30 กิโลเมตรเนี่ยแหละ
สี่สิบกิโลเมตร
เออ40 กิโลเมตรใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีลิงด้วย
แต่เรา ไปจอดไหนอะทีนี้
จะจอดข้างหน้านี่ก็ได้หรือเข้าไปอีกก็ได้
จอดแล้วเราต้องต้อง
ก็เดินเข้าไป
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
กลัวลิงอะ
อืมกลัวตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ หาอะไรกินก่อนเลย
ใช่